ต พูดก็เหนื่อยเปล่าพระเจ้าตรัสนะ เพราะคนที่จะรับไปได้เนี่ยเขายังพอใจอย่างนั้นนะ เขายังพอใจที่จะฆ่ากันอยู่พอใจที่จะชนะกันอยู่พอใจที่จะด่ากันอยู่พอใจที่จะโกรธกันอยู่เขาจะเอาได้ไง ท้าวสามบดีพรหมอ่ะ ซึ่งอดีตเป็นพระในสมัยพระเจ้ากัสสปะเนี่ย ทราบดำริของพระเจ้านะก็เสด็จเอ้ยก็หายตัวมาหาเข้าเฝ้าแล้วบอกว่า พระองค์คนที่มีกิเลสน้อยมี เหมือนบัวที่พ้นน้ำ คนที่มีกิเลส ปานกลางมีเหมือนบัวปริ่มน้ำ คนที่มีกิเลสมากแต่พอรู้ได้เนี่ยมีเหมือนบัวใต้น้ำ นั่นแหละพระพุทธเจ้าจึงแสดงธรรม เพราะนั้นธรรมะนี่ยากแต่อาจจะมีคนที่มี กิเลสในดวงตาในดวงใจน้อยมีเขาจะได้ประโยชน์ พระองค์จึงโปรดแสดงธรรม เพราะนั้น พูดธรรมะเนี่ย มันขัดใจกันไปหมดอะนะ เพราะนั้น ขัดให้มัน ให้มันสะอาด ถ้าขัดก็ขัดให้มันสะอาด เพราะคำสอนเหล่านี้ไม่ใช่ของพระที่พูดแต่มันเป็นกฎธรรมชาติ กฎธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้จะเอาไม่เอาจะทำไม่ทำจะได้ยินไม่ได้ยินไม่รู้ละมันเป็นอย่างนี้ และวันหนึ่งที่เราร้องไห้วันหนึ่งที่เราต้องน้ำตาตกในน้ำตาตกนอก เรานึกถึงจะทันไหมอ่ะ เราต้องเตรียมไว้ตั้งแต่เดี๋ยวนี้ไง มันจะมีอะไรมากระทบมันจะมีอะไรมากระแทกมันจะมีอะไรมากระทันเนี่ยเราจะได้รู้ รู้จักว่าเราจะวางใจอย่างไงให้เจ็บน้อยที่สุด ให้น้ำตาออกมาน้อยหรือไม่ออกเลยอย่างเงี้ย ก็คือไม่ให้เศร้านั่นเองนะ เอาละ ที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้อาตมาก็ขออนุโมทนานะกับโยมญาติทั้งหลาย ที่ตั้งใจมาบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลไม่ว่าจะทานมัยศีลมัยภาวนามัย ทุกวันพระเนี่ยถ้าเราไม่มีการทำบุญไม่มีการฟังเทศน์ฟังธรรมเนี่ย แต่บางคนอาจจะฟังก็ได้เขา ก็ขออนุโมทนาด้วยแต่ถ้าวันพระหนึ่งเรามาฟังสักครั้งหนึ่งก็ยังดีกว่าที่เราไม่ได้ยินได้ฟังเลย อย่างน้อยก็ได้เอาไปทบทวนชีวิต พัฒนาจิตสกิจใจของเราให้มันให้มันปกติอ่ะให้มันปกติปกติปกติ และด้วยความคิดดีๆอย่างนี้ด้วยการกระทำดีๆอย่างนี้ด้วยความคิดดีๆอย่างนี้ ขออำนาจในความดีความงามความถูกต้องรวมกับคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้า จงเป็นพลวะเป็นปัจจัยสนับสนุนส่งเสริมให้เราท่านทั้งหลาย มีจิตใจเข้มแข็ง ที่จะไม่ทำบาปอกุศล มีจิตใจร่าเริงกล้าหาญที่จะทำดีทำบุญทำกุศลให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป และพยายามรักษาจิตไว้กับกายรักษาใจไว้กับตัว ลดความโลภความโกรธความหลงลง ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ และนั่นแหละจะเป็นความสุขความเจริญความงอกงามความไพบูลย์แห่งชีวิตและจิตใจของเราทุกท่านทุกคนทุกรูปทุกนามเถิด รับประทานวิสัชนามานัย ละพติหันตาหันตารังคาถา ก็สมควรแก่เวลาขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงนี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
หันธรรมยังธรรมเทศนังสาธุกรังกโรมาเส สาธุ สาธุ สาธุ